สวัสดีครับ ไปไหนดี
ไปเตา
วันนี้ไปไหนลูก
ไปเตา
วันนี้เราจะไป วัด
ฮะ
ค่าย
บาง
บางกุ้งนะครับ
กุ้ง
อยู่ที่อัมพวานะครับ พอดีว่าเป็นวันเกิดเจ้าตัวนี้ ก็เลยจะไปปล่อยเต่ากันนะครับ
พี่มาปล่อยไฟไหลไหมนะ
<laughs> โอเคว่าแล้วก็ไปกันดีกว่า
โอเค
นะครับ เราก็ถึงแล้วนะครับ กับค่ายบางกุ้งนะครับ ก็ตอนนี้เด็กๆนะครับ ก็เข้ามา เดินดูนู่นนั่นนี่นะครับ จริงๆวันนี้เรามาเช้ามากนะครับ เพราะว่าเราเบื่อคนเยอะ เพราะถ้ามาสายนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วย คนน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ก็เลยรีบมาดีกว่า
แบงค์ร้อยแลกแบงค์ย่อยนะครับ แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พัน แล้วแต่ศรัทธาครับแบงค์ร้อยแบงค์ 500 ทำบุญตามศรัทธา
น้องวิน
แลกกันได้
เอาดิแม่ให้ลูกไปไหว้พระก็ได้
ตรงโน้
เอา 20
พระป่านะครับเรากำลังสร้างอาคารอยู่นะครับ
อ่ะ แม่
เชิญท่านร่วมบุญได้ตามแต่ศรัทธาเช่น
เอาไปไหว้พระลูก
นะครับ
ไปไหว้พระเสร็จแล้วจะพ่อจะก็ไปให้หาหมา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยไป
น้องนอนก่อนที่น้องรอแม่ก่อน
บางวัดนี่
นะครับก็นี้ก็เด็กๆให้เด็กๆไปไหว้พระกันในโบสถ์นะครับวิน
โอวัน หลังเลย
มาวินเข้าไป
เอาเข้ามา เอาหนูเล็กเอานี่ก่อน
อ้าว
เอาไปไหว้พระเอารับให้หมดสิลูก
เอาให้หมดลูกเอาให้หมด
เอา ขอบคุณครับ
ครับ
ไป
เอา แล้วขอบคุณแม่แล้วไม่เอาละ
ไม่เอาเด็กๆก็พอละ
เอา
ขอบคุณครับ
เอามา
น้องมาทางนี้ค่ะ
ไปทางนู้นลูก
แบงค์ร้อยแลกแบงค์ย่อยนะครับทำบุญ
5 จุด
ติดแหง่มาเป็นโดเลย
ไหว้พระโคน เดี๋ยวเขาอยากไปไหว้พระโคน
วินวา เอาไหว้พระก่อน เอาวินมาติดทองอันนี้เร็ววันเสาร์มา ปิดทองประจำวันเกิดนะครับ
อันนี้ และที่พระค่ะ
ปิดทองประจำวันเกิด ถึงไหม ไปข้างๆไปข้างๆ
แล้วน้องไม่แกะออกก่อนนะคะ อ่ะ อีก
ติด
จับ แล้ว จ้าด้วย เก่งมาก
ไปพี่วา วันอะไรพฤหัสอยู่ไหน
อันนี้ค่ะ
ข้างหลัง
แม่ลองคิดแม่ลองใช้ดิ
ถึงไหมนู่นหนูติดที่ฐานพระดิ
อันนี้ของแม่
แม่ติดอะไรอ่ะ แม่บอกแม่ติดอะไรอ่ะ
ติด
แม่แล้วมาของน้องอ่ะ
ที่นี้ของน้องอ่ะ
ถึงน้ำวันเกิดเหรอ
ใช่ครับ
ฮึบ
แม่
ไม่เป็นไรเอาเก็บมาทิ้งเก็บมาทิ้ง นี่ทิ้งนี่ถังขยะนี่ข้างล่างนี่ ทิ้งให้หมด อันนั้นจะเพิ่งติดนะเขาติดนู่นก่อนอีกที่เหลือไปติดข้างใน
เราไปข้างในกัน
เอาไปข้างในกัน รอแม่ก่อนดิลูก อ๋อยืนข้างในอ๋อได้ได้ ตรงนี้อ๋อ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวค่อยออกมาถ่ายก็ได้ อ๋อมุมมันเป็นมุมนี้อ๋อ นี่ตรงนี้นี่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  จะมาซื้อเต่าเพื่อปล่อยเต่านะครับแต่ว่า ตอนนี้พ่อค้าบอกว่าเต่าในเรื่องของกฎหมายนะครับ ไม่มีขาย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ปล่อยนะครับวันนี้เรามาซื้ออาหารปลา
ให้หามา
อาหารม้าเองกลัวม้าให้อาหารม้าได้ไง
พ่อตังใส่
เดี๋ยวดิหลบ
อ่ะ
นี่นกแก้วนะอยู่บนไหล่เห็นไหม นกแก้วบนไหล่ปลานะ
น้องอ่ะ
อ่ะแม่
พี่
พี่วะยอด
พี่มายอด
ไม่ วิ่งเอาอาหารปลาไปสองถุงที่เอาขนมปัง
อ่ะยอด ไป
เอาแค่นั้นพอลูก
เอาอาหารเนี่ยเหม็นมือไหม
เหม็น
อาหารเนี่ยเหม็นอ่ะ
เหม็น
นี่ลูก ไป
มีเค้กด้วย
ไปไปไป
ป้าเรากินแล้ว พ่อเราไม่กลัวมาแล้วพ่อ
ไปไปไป เดินเดินเดิน อ๋อเดินมา
สนุกนะ
แม่พี่ยอดแบบอะไร โอ้ย
อะไร
มันตัวเบลอ
ให้ข้างบนนั้นเหรอ น้องมันจะไม่ถึงอ่ะดิ
นี่หน้าตัวเบลอเลยนะเนี่ย เห็นไหม
อะไรอะแม่
ปลา มันไม่เหนื่อยกันเลยทางนี้กับทางนู้นนะ
ตกมันนะลูก
เอามา
นู่นตามแม่ไปเลย แอบเปียก
แล้วนั่งไม่ได้มอง
ไม่ได้มอง
อ่ะ
ไม่ได้อ่ะ
มาสิมาแกะให้
น่ากลัวจัด
เอานะครับเด็กๆให้อาหารปลากัน
ให้หามาไหม
อาหารหมาอีกแล้วเองกลัวหมาให้อาหารหมาทำไม
น้องไม่กลัวแล้ว
เหรอ มั่วแหละ เนี่ย
เฮ้ยอุ้ยปลาเจือปลาเจือ
รู้จักด้วยเหรอ
ปลา
อ่ะดูดิค่ะ
เห็นไหม
ต้องมาให้ตรงนี้
ปล่อย
เพราะว่าน้ำมันไหลไปทางนู้น
นี่ก็ไล่
จริงๆมันต้องให้อาหารหรือเปล่า
ตัวไปให้ไม่ให้
ขนมปังมันกินเหรอ
ขนมปังปลาเนี่ย
มาให้ทางนี้ลูกวินวินมาทางนี้มา
ไม่ไงกินแล้วกินของน้องแล้ว
วินนี่มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มายืนตรงนี้ ยืนนี่
น้องให้ตรงนี้ อ่ะตรงนี้มีที่ยืนด้วยเหรอ
เอออ่ะลองดูดิ
ปวดตก
ระวังมันยุบนะพี่อ๋อ โอ้ยมาทางนี้ดิ
กินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เฮ้ยเจ้าตัวใหญ่
เอาโยน
ตื่นจัดปิ้ง
เหนื่อย <laughs> เอากินเว้ย อุ้ยอุ้ยเต็มเลย เต็มเลย
ปลาเสือ เอา ทำไมปลาเสือไม่กินอ่ะ
พี่วา พี่ต้องเคลี้ยงมาทางนี้
ชอบตัว
อุ้ยตัวนั้นเบลอเลยนะอะไรนะตะเพียนเหรอ
ตากินสักไง
หมูหนวดปลาบึก
ฮะ เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่สวาย ใช่ไหมปลาสวายใช่ไหมตัวนั้นอะ ไม่ได้ นู่นนู่นนู่นดูตัวหวาดูตัวนู้นเลย เนาะ ดำทะมึนอยู่นั่นเนาะ โอ้ยนู่นนู่นว้า ตัวใหญ่เลยอะ
ตรงนี้
ตัวใหญ่เลยอะว้าดูดิโน่ ใช่ไหม
พ่อน้องให้ตรงนี้ได้ไหม
ได้ลูก
เป็นผงๆไปเลย มาอ่านมันไม่กิน
ตัวใหญ่มาก
หายตัวใหญ่
นั่นเนาะนั่นเนาะปลานั่นเนาะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหรือเปล่า
ไหนไอ <laughs> ไหนไอเหี้ย
มีกระเบื้องแตงโม โอ้ย น้องก็ตกลงไปเฮ้ยปลาน้องเห็นปลาเสีย ทำไม่ดีแล้ว
มันต้องเป็นอาหารอุ้ยนั่นเนาะ ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
มันออกไปไม่ได้เหรอ
ที่ไป
กั้นกระชังหรือเปล่ากั้นอวนหรือเปล่า
พ่อ ให้ไม่กินให้อะไรมันลงไปอย่า
อะไรอ่ะ
อาหารอย่ามากินเอง
เอ อให้ไปดิ
พ่อน้องไว้ตรงนี้ได้ไหม
เออได้ให้ไปเถอะ
เดี๋ยวเราให้อาหารมันกิน
ให้มันกิ้งด้วยเองจะให้หรือเองจะเล่นน่ะนะ
อ๋อจะให้มันลงไปไง นี่
<laughs>
พวก ตกปลาตัวนั้นไม่กินอุ้ยปลาสวายตัวใหญ่
หลังจากที่เด็กๆก็ได้ ปิดทองนะครับ ประจำวันเกิดนะครับได้มาให้อาหารปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็มา หาก๋วยเตี๋ยวกินนะครับวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยว ห้อยขานะครับณบ้านตุ๊กจ้า นี่เลยครับ
ก็เจอเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาณบ้านตุ๊กจ้า นี่ครับก่อนเขาต้องถอดรองเท้านะครับ
ต้องถอดข้างในข้างใน
ถอดข้างในเลย
ถอดตรงนู้นถอดตรงนู้น น้องมีมาถอด
ไป ไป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  เดินดีๆลูก ไปนู่นเลย ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศณร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาตุ๊กจ้าครับ ก็จะติด แม่น้ำ แม่กลอง นี่นะครับ นี่ก็อาจจะเป็นบ้านพัก ของใครสักคนหนึ่ง นี่ครับมีทางเข้าไปนู่นเลย แล้วก็มาแล้วนะครับเมนูแนะนำ แห้งส้มโอ น่าทานมากๆเลยครับ ครับหลังจากวันนี้นะครับก็จบภารกิจวันเกิดของน้องนาวินนะครับ <laughs> หลังจากที่เราก็ตื่นเช้ามานะครับก็ ตั้งใจจะไปปล่อยเต่านะครับแต่ว่าในเรื่องของ กฎหมายนะครับคือไม่มีพ่อค้าขายเต่านะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวโดนจับนะครับก็เปลี่ยนไปเป็นนะครับเข้าวัดนะครับทำบุญไหว้พระนะครับแล้วก็ให้อาหารปลานะครับที่วัดค่ายบางกุ้งนะครับเสร็จแล้วเราก็ มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขา อะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านตุ๊กจ้า นะครับอร่อยมากนะครับเมนูพิเศษนะครับก็เป็นแซ่บแห้งส้มโอนะครับอร่อยจริงๆนะครับก็วันนี้ จบทริป ภารกิจกลับบ้านได้นะครับ ครั้งต่อไปนะครับไปไหนดี
ไปไหนดี
ไม่เจอพี่ชาย
<laughs> ไปไหนดีจะไปที่ไหนอีกนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้จบทริปก่อนบ๊ายบาย